ครับผม สวัสดีครับ ผมนายสาธิต ใหม่คามิ คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์ ครับผม สิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็เป็นการถ่ายภาพครับ เป็นการกดชัตเตอร์ครับ เป็นการได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ในมุมมองความคิดแตกต่าง ภาพบางภาพอาจจะสื่อได้หลายความคิดครับ ผมจึงชอบ เดี๋ยวถ้าไงลองไปชมผลงานกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะถ่ายภาพได้สวยแค่ไหนครับผม ไปชมกันดีกว่า ครับผมงานอดิเรกของผมนะครับ ก็คือชอบเล่น Facebook เป็นชีวิตจิตใจครับ แต่ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะผมได้ดูเทคนิคการถ่ายภาพของคนในกลุ่มผมเยอะแยะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อนาคตของผมนะครับ ก็ฝันไว้นะครับ ก็อยากจะเป็นนักข่าวแล้วก็เป็นช่างภาพอิสระครับ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นช่างภาพอิสระนี้ มันได้เดินทางไปทั่วประเทศแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าชิลมากครับ ฝากถึงการเรียนเทคโนของวิชานี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้เทคนิคในการแต่งภาพเยอะแยะครับ เพราะส่วนมากผมก็มีแต่แต่งภาพโดยใช้โปรแกรม Photoscape แต่พอผมได้มาเรียนวิชานี้อาจารย์ได้สอนผมเรื่อง Photoshop ผมก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็หลงรักใน Photoshop แล้วครับ ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า อาจารย์สอนดีมากครับ แต่ นักเรียนไม่ค่อยฟังอาจารย์เท่าไหร่ครับ มันคงเป็นเพราะว่า อาจารย์ คงไม่ดุมากแล้วก็ปล่อยให้นักเรียนชิลมากเกินไป ส่วนมากผมเห็นนักเรียนไม่ค่อยสนใจแล้วก็เล่นเฟซแล้วก็ดู YouTube ไม่สนใจอาจารย์เสียงดังครับ แล้วก็สั่งงานอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับในรายวิชานี้ คือผมอยากให้อาจารย์ดุมากกว่านี้ครับ เพราะผมรู้สึกว่าอาจารย์สอนชิลมากครับ นักเรียนไม่ค่อยสนใจอาจารย์เท่าไหร่ ถ้าอาจารย์ดุมากกว่านี้ ผมคิดว่านักเรียนคงจะได้อะไรอะไร ที่มากกว่าครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ